สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ จบลงไปวังหันเสียงขันของเจ้า โกสุมนะครับเสียงเหียกนั่นแหละครับประมาณนั้นแหละพี่น้องเสียง เริ่มมีเสียงแล้วครับ ปรับสภาพได้ก็ส่งสัญญาณแล้ว ก็เสียงเจ้า วังแก้วก็ เริ่มส่งเสียงคือกันครับพี่น้อง เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับนกนกฝึกขันเอามานกป่าบ้านเฮานี่ขันเอามาอยู่ห้องน้ำก็มีขันขึ้นนะพ่อได้ดีใจพี่น้องครับพ่อได้ดีใจก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มักอยู่ขันแน่บ่ขันแน่ก็อย่ามันดอกว่าแต่ ไปมีความสุขกับพ่อนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกรงนะครับผมใส่ค้อนผ้าส้มกรงเล่นๆซื่อๆดอกขาเวลา อ่ากรงใบนี้นะครับเป็น ทีมงานอยู่ปลาจีนพนเอาไห้นะครับพร้อมนก พอดีเมียเราบ่ให้เลี้ยงนกนะครับตอนนั้นผมต่อนกเฉลยเลยสองตัวผมก็ให้เล่าล่ะ แล้วก็ว่าบัดนี้ต่อไปมาโทรมาเมียผมไม่ให้เลี้ยงอาจารย์มาสั่น เราไปฝากไว้บ้านน้องชายมาสั่นก็เลยเอาไปไว้น้ำน้องชายผม ผมก็ล้างดีๆแล้วมาลงสแลกใหม่ครับกรงไว้ ขอบไว้อย่างดีพี่น้องอายุบ่ต่ำกว่า โอ้สิบปีบ่ละเดี๋ยวเบิ่ง บัดนี้ก็เลยมารีโนเวทนะครับเปลี่ยนค้อนพี่น้องเอาไม้แก่มาตะบ้าน ที่ผมถ่ายลงนั่นแหละ แก่เครือเกี่ยวนะครับเนี่ย ค้อนเครือเกี่ยวก็เลยมาใส่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นเขี้ยใส่ตันพี่น้องนี่บูรณาการ เป็นเขี้ยใส่ตันส่วน กรอกเขานี่เป็น ของปูสิงครับนี่ เขตจตุเมืองสวงละเอียดกะว่ามันเหลือผู้เดียวนี่แหละครับผู้เฮ็ดก็ได้ ผู้อื่นก็ไม่มีผู้เฮ็ดแล้วนะครับอนุรักษ์ไว้ เพิ่นเฮ็ดให้รอบนี้ก็ผมแบ่งไปอยู่สี่ใบนะครับตอนนี้ก็บ่ได้แบ่งแล้วเก็บไว้ใส่เจ้าของ ครับเฮ็ด ถ้ามานกมันก็ มันก็ล้นคือเก่าล่ะครับเขาพี่น้องเนาะมันเคลียร์แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดคือบ่ให้นกขึ้นนอนนะครับบ่ให้มันขี่ใส่นี้ ลางตัวลางตัวก็บ่เคลียร์แล้วครับนี่ลางตัวก็เคลียร์คือว่าล่ะ นี่จังซี่นะครับ ในลงแรกแล้วแข็งคือดื้อครับนี่ คันเอาไว้ในห่มในหยังฝนบ่สาดก็โอ้หลายปีพี่น้อง ผมแบ่งไปให้เพิ่นปีกายนี่โอ้ปีกายปีก่อนนี่มัน รวมแล้วมันห้าสิบหกสิบใบหมดแล้วครับ สำหรับ กระลอกใส่เขา ผมก็สั่งมาอยู่ครับของอาจารย์เฮงบ่ เดี๋ยวปฏิภาพี่น้องไปเบิ่งกันแล้วกัน นะครับเดี๋ยว อ่ากรงใบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่พร้อมที่สิไล่นกเขานะครับ อยากได้นกริ้วตันมาใส่เด้เนาะก็สิคัก ก็สิไปแต่ใส่เจ้าเสาหาแล้วครับผมเจ้าเสาหาอยู่กรงปีหนึ่งแล้ว นะครับ มันมีกรงแบบนี้อยู่สองใบ จะใส่นกต่อ นกฝึกนะครับเดี๋ยวเจ้าเอาเจ้าอ่อน กระถินก็มากกะจิมาใส่เจ้ากระถิน ผมกลับไปช่วงสงกรานต์นี่สิได้เอานกลงไปแล้วก็ สิสลับนก ที่เอาไปฝากอาวไว้อยู่บ้านปะยางมะนาทิพย์นี่ กลับมาพี่น้องอันนั้นเป็นเชลยซุมนั้นเป็นเชลยเจ้ามิตรภาพ ต่อได้ประมาณเดือนกรกฎา กรกฎาสิงหานี่แหละ นะครับคิดว่าปีนี้ก็สิได้ฝึกแล้วมันขันดูครับตอนนั้นเป็นเชลยจากปลาจีนนะครับเป็นเชลยชุดแรกๆของปลาจีนเลย นะครับว่าใส่ได้ละนะครับแล้วรอบนี้ลงไปสงกรานต์ก็สิเอาขึ้นมานำ มันจังบ่ได้เที่ยวดูพี่น้อง มีตัวใดขนมาให้มันนะนก <laughs> ส่วนนกใหม่ก็เอาลงไปทีมงานแล้วก็ซื้อข้าวซื้อหัวอาหารไปฝากเพิ่นนะครับผมบ่แม่นไปฝากเลี้ยงซื่อๆพี่น้อง เอ่อกำลังเงิน ก็ ให้เพิ่นแหน่นะครับใส่มือให้เพิ่นเทื่อละร้อยสองร้อยเพราะเป็นกำลังใจพอได้ซื้อกาแฟพอได้ซื้อเอ็มร้อย นะครับ ส่วนอาหารส่วนข้าวเม็ดน้อยก็ซื้อไปสนับสนุนเพิ่นคือกัน ผมผมลงทุนหลายอยู่ครับพี่น้องเลี้ยงนกนี่แต่ว่าบ่ทันบ่ทันปานลงทุนส่ำเลี้ยงไก่ดอก ไก่นี่หมดโอ้สี่ห้าหมื่นครับ <laughs> ให้ว่าใส่กิ่งไปตะกี้ ขี่รถมอไซค์ฮอดขอนแก่นฮอดพุทไธสงพู้นไปหาซื้อไก่เก่ง ไม่ได้ถือเข้าตัวซื่อครับ คันมันเอาเงินไปซื้อเงินซื้อไก่มาซื้อนกโอ้คือสิ คักอยู่ดอก ตัวละห้าพันหกพันก็บ่บ่ตีนะครับแต่นกนี่โอ้ยสามพันสี่พันก็ขึ้นหลายแล้วนะเก่งบ่นะ ครับ คันมักแนวใดก็ลงทุนแนวนั้นล่ะพี่น้องนะครับถ้าซื้อเลขถิ่มถ้าซื้อก็หมดหลายกว่านั้นเนาะ คิดว่าจั่งซั้นเนาะครับนี่ประมาณนี้แหละครับผมกรง พร้อมที่สิใส่นกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าแนวใส่ข้าวนะครับ ครับพี่น้องอันนี้ ผมลงแลกเกอร์แล้วครับนี่ สั่งมาจากอาจารย์เฮงนะครับผมเห็นเพิ่นลงโพสต์ลงขาย ก็เลยว่าสิมาใส่ในพะเนียดแต่ว่า มาเบิ่งแล้วรูมันห่างนี่ครับ อาหารเม็ดน้อยๆนี่ออกได้แต่ข้าวเปลือกออกบ่ได้ครับคันใส่ข้าวเปลือกออกบ่ได้แต่คันใส่อาหารออกได้ คันที่สิคันสิกันบ่ให้ออกได้คือ เอาขี้ซี่ไหมครับขี้ซี่บ้านเฮาเนี่ยขี้ยางเฮาเนี่ย ใส่น้ำมันเบนซินผสมน้ำมันเบนซินให้มันเป็นเหนียวๆทาเลย ทาทึบเลยครับนี่คือคือคือคุขี้ซี่นั่นแหละ ตักน้ำได้นั่นแหละครับจังจังสิบ่ออกนะครับ มันก็ต้องลงทุนไปอีกหลายทีนี่ไปซื้อขี้ซี่มาถุงละยี่สิบบาทมาใส่น้ำมันเบนซินอีกนะ อันนี้คือกันแต่ว่าอันนี้ใช้ในกรง ครับอันนี้ส่วนนี้ใส่ในพะเนียด ผมสองอันนี้เพิ่นเทิงค่าส่ง เพิ่นเอาร้อยห้าสิบครับอันนี้เพิ่นขายใบละหกสิบบาทให้จังได๋นี่แหละผมก็บ่มั่นใจ สิแม่นหกสิบอันนี้อันนี้อันนี้สี่สิบมั้งแต่ว่าน้อยๆแฮ่งสานยากเดะนี่ครับบ่แม่นธรรมดาเดะนี่ เนี่ย ก็ถือว่าฝีมืออยู่ครับอันนี้เพิ่นใส่ไม้ไผ่อ่อน <coughs> ไม้ไผ่เริ่มหดตัวนี่ นะครับ นี่ใส่ใส่ได้อยู่ครับใส่ข้าวเปลือกได้อยู่ สำหรับกรงใบน้อยๆนะครับส่วนขันกรงใบใหญ่ก็ใส่แบบนี้ ครับ อันนี้น้อยนี่แบ่งกันได้พี่น้องเด้อท่านใดสนใจรับต่อไปนะครับ เอาห้าสิบบาทเท่านั้นนี่ <laughs> ครับห้าสิบบาทบ่รวมส่งรวมส่งเดี๋ยวประมาณเจ็ดสิบบาทนั่นแหละครับ แต่คันบ่มีผู้ใดเอาก็สิเก็บไว้ถ้าใช้ ลงแดกเกอร์แล้วครับ อันนี้สั่งมาแต่กี้ผมก็ <coughs> เอาหมู่นี่ล่ะสั่งมาแต่อ่างทองบัดนี้เพิ่นเอาไม้ไผ่อ่อนเขาไม้ไผ่อ่อนสานให้นะไม้ไผ่บ่เป็นจั่งซี้เขาบ่ใส่ติวเขาใส่ท้องไม้ไผ่ ท้องไม้มาสานหดครับพี่น้องโอ้ยบ่คือ ต่อมาก็เลยมาพ้อเฒ่าปู่สิงห์นะครับ มีพี่น้องเพิ่นแนะนำว่าไปหาเฒ่าปู่สิงห์บ้านหนองเม็กแปงว่าซั่นเฒ่าสานอันนี้เป็นอยู่ว่าซั่นก็เลย ไปหาเฒ่าเอาข้าวสารให้นะครับ เป็นเพิ่นนามสกุลเดียวกันกับผมครับเฒ่าปู่สิงห์นามสกุลชนะพันธ์คือกันกับผมเลย ได้เอิ้นเพิ่นปู่นะครับเพิ่นผู้เฒ่าแล้ว นะครับเพิ่นก็บ่ได้เป็นญาติฝ่ายปู่ฝ่ายหยังหรอกแต่ว่าก็ <coughs> เขาเจ้าอาจสิเป็นพี่น้องกันนะครับเพิ่นเราบ่รู้เนาะผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น เฒ่าก็ <laughs> มักเป๊กจักหน่อยพี่น้องไปหาก็ว่าคันบ่เมาก็พอสิได้เว้ากันได้อยู่คันเมาแล้วเว้ากันบ่บ่นั่นปานใด ครับสงกรานต์สิไปยามเฒ่าอยู่ดอกสิไปสรงน้ำเฒ่าอยู่ผู้เฒ่าครูบาอาจารย์นะครับ นี่แหละพี่น้องก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับผมผมก็มากงทรงนี้เดะเดี๋ยวนี้ก็สร้างผู้เฮ็ดก็ เห็นเขาโพสต์อยู่ก็แถวสุพรรณบุรีบ่สุพรรณบุรีกับนครปฐมอะช่างจักรหรือช่างหยังนะครับเขาเจ้าเฮ็ดงามอีหลี แล้วก็อีกผู้หนึ่งนะครับช่างกบกบบางปะอินนี่อาจารย์กบนี่เฮ็ดงามอีหลีเพิ่นขายใบละห้าหกพันนะครับ โอ้บุญวาสนาถืกรางวัลที่หนึ่งจั่งได้ซื้อใส่นก ครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะครับพาพี่น้องเบิ่งกรงซื่อๆดอกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับยามมื้อแลง